สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้
ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้อยู่เสแล้วพี่น้องเด้อ
ครับผมมื้อนี้สิมาแกงเห็ดพี่น้อง
ครับ
เห็ด
แกงเห็ดแกงเห็ด
ขาว เห็ดขาวเห็ดเฟี้ยง
โอ้ ใส่ผักปังพร้อมพี่น้อง แกงเห็ดเอ่อฟางกับเห็ดขอนขาว
ลุงเวทกับสีป่นปลา
อืมป่นปลาทู กินกับลวกผัก
กะ แม่น เพิ่นว่าบ่อยากเห็นลุงเวทป่นปลาลุงเวทกับสิป่นให้มึงมื้อนี้
อันนี้ตำเครื่อง
เต็มเครื่องจ้ะ
ครับ
ใบยะนางเนี่ยพี่น้อง
น้ำยานาง
นั่นยะนาง นี่ตำเครื่องใส่แกงเห็ดก็มีพริกแห้ง
พริกแห้งก็ได้พริกเป็นก็ได้
หอม ตะไคร้แค่นี้แหล้วเนาะ
แม่น
ครับผม อ่ะเดี๋ยวมามึง อันนี้ป่นปลาทู
ป่นปลาทู
ก่อนอื่นเขาก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปน้ำ
แม่น
ใส่จะน้ำปลาร้าพี่น้องแล้วก็เอาปลาทูลง
พอมัน
ดู
อืม
พอมันตายเลยบ่ได้ป่นเลยป่นปลาทู
อืม อ่ะอันนี้สิลวกผัก
นี่ผักลวกเฮา
ผักเก็บเอา
ครับ
เก็บมา
นี่
พริก
ผักลวกเค้ก ยอด ผักตำนิน
ครับผม
ยอดไอ้ผักลำ
อืม อันนี้มี พี่น้อง พี่ พี่ม่น
ไปเฮ็ดงานบ่
บ่เพิ่น ฝากแนวมาป่วยท่านพี่
โปรยทาน
โอ้
น้อง
อัน
อืม
แนวปล่อยท่านเพิ่น
นี้อันนี้ก็พิ
ครับผม
ครับผม
ชรัต
อืมปิดเพชรรัตน์อืม
เหรียญโปรยทาน
เนาะ ครับผม
ก็สิโปรยเบิดนั่นละ
อืม ก็ เหรียญโปรยท่านไหมพี่น้องจักตะหน่อย
เพิ่นพับแล้ว
เออ
ครับเพิ่นฮอแล้วเห็นบ่
ครับผม เพิ่นเพิ่นฮอแล้วมั้ง
แม่นเพิ่นห่อแล้ว
โอ้
เดี๋ยวตะหน่อยแกให้มึงก็ได้
แม่นแจขึ้นมา
กะ พวกประพินก็เจ้ากับพับอยู่ของตะหน่อย
ตะหน่อยพวกกับพินพับอยู่ระยองอยู่
อืม อ๋อ
มืองานนี่เขาสิมา
นี่ครับประมาณนี้ โอ้
โอ
เออนั่นล่ะ
้
โปรยท่านเดี๋ยวตะหน่อยก็จะเก็บไว้
งามงาม ครับผม
วาน
วางให้
เออครับผมโปรยท่านเนาะ อันนี้ของ พี่มน มารวมกันทำบุญพี่น้อง
ครับ
ครับ นี่ล่ะ
ได้อยากฝากมาฝากมาแบบนี้ก็ได้
เออผู้ใดอยากฝากมากแบบ โปรยท่านกะจังซี่ละ แห้งดีแห้งจะโปรยให้ ได้บุญน้ำกันครับผม นี่ โอ้
โอ้พูดอะ
ครับผม ประมาณนี้
โอ้ขอบคุณหลายๆเลยพี่น้องนะ
เก็บไว้
ครับ
หอดมืองานครับเพิ่นก็เลย
ไปซ่องข่าวมานำ
อ๋อเพิ่นใส่ซองมาเฮ็ดบุญน้ำครับผมครับ
ครับผม
ไปช่วยมาทำบุญนำบ่
ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม กะ
มีหลายเด้อพี่น้อง
เออสา
เออพี่น้อง
เอ้ยมา
อนุโมทนาสาธุน้ำ
นี่น้ำกัน
ครับผม
เฮ็ดบุญน้ำกัน
ร่วมเฮ็ดบุญน้ำกัน ครับผมกะประมาณนี้
พี่น้องฝากมากโอ้ยเบิดละ
อ่า ครับผม อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเมืองกับเขาต่อพี่น้อง แกงเห็ดแกงเห็ดมื้อนี้
เดี๋ยวลุงเวทเอ็ด
แกงเห็ดหม้อใหญ่พี่น้องกับป่นปลาทู เดี๋ยวค่อยติดตามครับผม
นี่กำลังเตรียมเคียง
เตรียมเครื่องเตรียมนั่นก่อน
หอม พวกพริกพวกหอมเฮาสิขัวเอาไหม
ครับผม
ขัวใส่กระทะเอา พวกพริกพวกกระเทียมหอมแดง
ใส่หอดผักขาพอหมดปะนวล
แม่น
เห็ดแล้วตัด หางตัดขาออกแล้วพี่น้องแล้วก็ ล้างมันสะอาดส่วนผักก็ล้างให้มันสะอาดผักปังผักเอ่อ
ปังผักอีตู
ผักอีตูคือผักอีตูขาดบ่ได้พี่น้อง
ผักอีตูขาดบ่ได้แกงเห็ด
ครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเมืองข้างน้ำจะนั่งไปเลย
เอาน้ำยานางเครื่องลงเลยเด้อ
อืมครับผมเอาเกลืองลงเลยตะไคร้ กับพริกที่เขาตำ
ตะไคร้ตามพริกหอมแดงหอมแดง
ครับผม อ่ะ สวดจวดน้ำกันจวดจวดน้ำกันมานี่เมนูแกงเห็ด
แกงเห็ดแกงเห็ดเอาปลาร้าใส่นิดหน่อย
ครับผมกับป่นปลาทู ใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง น้ำปลาร้า
ยาดอก
อืม น้ำปลาร้ายี่ห้อนี้ก็ อยากสนับสนุนกัน ฝากมาเลยเด้อมาเดินเดียวปนวนมา
สนับสนุนก็ได้เด้อ เออ
ครับผมน้ำปลา
น้ำปลานิดหน่อย ซีเมืองซะก่อนล่ะ
อือหือ
แต่มันบ่นี่ก็จังใส่ไม้ก็ได้
เข้มข้นด้วยน้ำเอ่อ
เข้มข้นน้ำยานาง
น้ำยานาง
ยานาง
ยานาง เดี๋ยวจังผงนัวลงใส่เห็ดก่อน
ครับผม ปลาทูปลาทู
ปลาทูพี่น้อง
อือหือ
ต้มน้ำปลาร้าเขาตักออกมาใส่จานให้มันเย็นก่อน
ให้มันเย็นก่อนแล้วเขาจังสิแก้วจะเนี่ยพี่น้อง
เออแกะเอาแต่เนื้อมัน
ครับผม
นี่ก็น้ำปลาร้าเขาต้มมาละ
นี่อันนี้สิครัวบ่
ปรุงละ สิคั่วเอา
อืม สิขัวเอามันจังหอม
เดี๋ยวค่อยคั่ว
เปิดแก๊สแป๊บนึง
ครัวกระทะใหญ่ก็ได้จ้ะ
มาเดือดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวใส่
อุ้ย
หม้อเดือดปุ๊บๆเลย
เดือดบุบๆเลยใส่เห็ดลงไปครับผม หม้อบักใหญ่เลยบัดนี้ แกงเห็ดแกงเห็ด
ไข่มดแดงน้ำอยู่เนาะ
วันนี้ ลำดวนมามา
ไหนบุ ไปทางไหนบุ
อ่ะ
ของดีนบ่ได้ผักหวานมา
อืม
มันก็เลยเอาผักปังมาแม่น
มีไข่มดแดงใส่น้ำเนาะคือยังที่สุดยอด
ไอ้หมดแดง
อืม แกงเห็ดพี่น้อง
นี่อีกก้อนหวานเอาผักเอาเอาเครื่องเด้อ เครื่องกับปรุงอะไรย่างแต่
ผงนัว
ผงนัว
ครับผม ปิดฝาไว้ก่อนปะนวลให้เห็ดสุกก่อน
ปลาไปให้ก่อน นะ
ทอดจังใส่ผักพี่น้อง
ใส่ผักไปซิม
เดี๋ยวค่อยปรุงรสเออ ครับ
ปรุงรส
มะม่วง
มะม่วง
เออมะม่วงแมงโก้ ชิมมั้ย
ผงนัวใส่น้ำจังเลยครับ
ครับผม
ถ้ามันใส่ผงนัว ก็แอนแลนอยู่ ใส่แล้วก็ สิคืออยู่ เนี่ย
อัสรา ผมว่า
แล้ว
ผมชิรสอัสเตอร์บ่
เนี่ยก็
จัก น้ำปลาจักหน่อยบ่นัวเขาก็เติมน้ำปลาพี่น้อง อ่ะ
รอค่ะ แซ่บอยู่ อันนี้ไข่มดแดงแห้งสีหอมแห้งสีแซ่บหลาย
แมนมีไข่มดแดงนี่คือจังสิจวดขนาด
แซ่บ จวดเลย
เดี๋ยวมื้อนี้สิลองไปแง่ไข่มดแดงก่อน
แต่เพิ่นไปแย่เพิ่นก็ว่ามันไข่แล้วมันถือฝน
อืม มันถือฝนเนาะ อ่ะใส่รส
ใส่เลยเนาะ
อืม
ร้อนที่สุกผักอัน ผักปัง
ผักปังผักปังแล้วผักอีตู
ย่างผักขาบัดสุดท้ายยังเอาใส่
อืม
สิเปียโพดผักขาผักอันนี้มันบ่ หอมปานใด แซ่บเด้อพี่น้องเอาผักปังไปใส่เด้อ
อลังการงานสร้าง อืม ใส่ผักปังเด้อพี่น้องแซ่บ
มันมีผักปังข้ามกับผักปังบ้าน
อืม
ขึ้นปานวนใส่ผักปังข้ามน่ะมันแซ่บ
โอ้โห
มันของบ่มี
สุดยอด
นี่ก็สุดยอดคือกันผักปังบ้าน
สดร้อนๆพี่น้องกับข้าวเหนียวเฮา
แม่น โอ้ หอม
บ่มีผิดหวัง
หอมหอมหอม ซิมแล้วซิมอีก
ซิมแล้วซิมอีกครับมันแซ่บ
อืม
ผักขาลงรถ
ลงเลยเนาะ
ผู้ใดบ่มักผักขาก็บ่ต้องใส่พี่น้อง
ก็บ่ต้องใส่เด้อ
อ่ะ
ชะอมชะอม
บ่เด็ดเลย จับดูดเอาเลย
มันอ่อน
อืมมันอ่อนครับผม กับประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง
โอ้ เสร็จแล้วค่ะ
ครับผม อ่ะเข้าไปเมืองป่นปลาป่นปลาทูกัน ครับผม เสร็จเรียบร้อยกับ แกงเห็ด
แกงเห็ด
อืม
ขอนขาว
แกงเห็ดขอนขาวกับเห็ดฟาง
เห็ดฟาง
ครับผม
ขั่ว
เครื่องข้าวคั่ว
พริกหอมแดงกระเทียม
อืมทอดใส่น้ำมันจักหน่อย
เออเอาใส่น้ำมันมันจังสิ
ครับผม
อิหยังก็มันสุก อันนั้นกันไหม
อืม ครับผมอ่ะ
เสมอกัน
ตำตำตำมัน กับข้าวง่ายๆอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ป่นปลาทูกับแกงเห็ดหอมแกงเห็ด
หนึ่งไปวัดมื้อเช้านี่
อันนี้ เอ่อน่องไก่ปะนวลหนึ่งไปวัด
น้องไก่ มักไว้แล้วมาหนึ่งมื้อเช้าตีสี่กว่า
อืม โอ้ ตีสี่กว่าๆเพิ่นมานึ่ง
ลุกมาหนึ่ง
กับข้าวไปวัด
เวทมักไว้ให้
อืม
ยานใหญ่ลุกบ่ทัน
อืม นึ่งไก่
ได้ไปปักแอปเปิลกับขนม
อืม
ของหวานมื้อเช้า
แต่แอปเปิล ขนมตะหน่อยก็ซื้อมา กับแอปเปิลแนวเพิ่นมักแอปเปิล อ่ะเฮามาแกะเนื้อปลาใส่ อืม
ต่างมันนำพี่น้อง
กินไข่มันบ่น่ะ
อืม
ใส่อยู่บ่เอี้ยกินเลย
ใส่เลย
บีบีเอาก้างมันออกพี่น้อง
แซ่บนัว อืมลืมหม้อ
บ่ต้องเอาเป็นน้ำเด้อเอาแห้งๆจักหน่อย
ผงเนาะ
เออเอาผงๆมันจังนั่นอืม
แม่นผู้ผงเลย
น้ำใส่จักหน่อยเห็นไหม
น้ำใส่จักหน่อย
ลวกผักก่อน
โอ้ กินบ้าน
อื้อหือ
ตรงนี้
มาพี่น้องมาเนี่ย
ให้มันละเอียด
ครับผมตำมานี่ ตำให้มันเข้าเครื่องมัน
ตำให้มันละเอียด ให้มันมุน
พริกเราทอดมานี่หอมหอมเอาพริกสดไปทอดกับหอม กับหอมแดงกับหัวหอมอ่ะ
แม่นหอมแดงกระเทียมใบมะกรูดก็ได้
ครับผม ครับ
แล้วแต่ผู้สิมักใส่บ่มักนะโอ้ยังมีกลางอยู่ยังหลงเหลืออยู่วะ
ตำมันเข้าเครื่องพี่น้อง ทำเข่าตุ้ยกินกับลวกผักความปนวน ล้างผักมันลวกแล้วนี่ อืม อืมผักนี่ผักตำลึง ผักปัง กินกับ อืมครับผม แกงเห็ดเอาเสร็จเรียบร้อย โอ้เย่กับข้าวแซ่บๆมื้อนี้
ตำนี่กันนัวแล้ว หยอดน้ำมันจักหน่อยน้ำต้มปลาร้า
ใส่น้ำพ่อเอาเจาะ
แม่น
ลาบหมูสะลงนะ
ปรุงรสนิดหน่อยพี่น้อง
ผงนัวเฮา
ล้างผักก่อน ซอยต้นหอมใส่เลย
บ่ต้องใส่หยังหลายดอกเพราะมันไอ้เคียงเราก็มีต้นหอมหัวหอมแล้วกับกระเทียม เราใส่แต่ ใบหอม เพราะมันมีสีสันนะ เข้ากัน
นี่พี่น้องเอาประมาณนี้จัง
แม่น
ข้ามเข่าคุยได้พี่น้อง อุ้ยสุดยอด
เราเฮ็ดผงๆแหมเราบ่ได้เฮ็ดเป็นน้ำ
อืม
ผู้ลางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นน้ำล่ะวะ
ที่มึง
อืม
โอเคพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ
นัวเลยอืม
กับเอ่อป่นปลาทู
ป่นปลาทู
ครับผมเรียบร้อยครับผม ลวกผักลวกผัก อือหือ หมอน้อยเพ้อ
หมอมันหน่อย <laughs> มันหมอใหญ่มันค่าเบิด
ครับผมเนี่ยลวกผัก สุดยอดอาหาร แซ่บๆบ้านเฮาพี่น้อง กินง่ายๆสไตล์บ้านๆเฮาเนาะ ไปกินข้าวน้ำกันครับผมบัดนี้ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วกับข้าวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกันครับผม มาพี่น้องมากินข้าวบัดนี้
แม่นไปใส่หรอคือบ่เห็น
สุดยอดครับผม
จ้อยมันก็บ่ไป
เอาตัวมาอีกลูก
มาบัดนี้กินข้าวน้ำกันพี่น้องสมาชิกหน่อยนึง
บอกบอกนี่น้อง
โอ้ย
สมาชิกว่าหลาย
เจ้าไปเฮ็ดงานเหรอ
ไปเฮ็ดงานแล้วโอ้ย
ผู้ใดก็ไปเฮ็ดงานแล้ว ไปเฮ็ดงานปั่นทบอ
ไปเงี้ยนเจ้า
อืม
สร้างบ้าน
อ่ะจ้ะ
ปนปลา
ยายก็กินแล้วบกม่วง
ได้กินข้าวก็ต้องม่วงแล้ว
กับ หลานๆคน
ทุกแกงให้บ่ครับ
เอาไปอีก
ยังดีล่ะ
เหนื่อยไหม กินแล้วพุ่น
ไก่ กินยัง
เอาอย่างลูก แกงเห็ดเอา
โอ้ยอุตส่าห์ย่องไปว่าเห็นว่ากินแล้วยังกลับเข้ามาอยู่ เอากินลูกมา
เอาเอาไว้
อืม แกงเห็ดสุดยอด ถึงบ่
ป่นปลาทู
โอ้หอนกระสอบเนาะ
ไปแล้วไม่หน่อยป่ะ ไปแล้วไม่หน่อยป่ะ ฮะ
เบื่อแล้ว เบื่อรถบ้าน
โอ้ยว่า
เอาปลาทูมาให้เลยนะ ปลาทูกินไข่ปลาทู เอา
เอ้ยกินข้าว
มามา มากินข้าวกับบังม่วง มากินกาแฟแล้ว บวน ทำแต่กาแฟพาปวดหัว ไปปะจ้อย
กินละ
เฮ้ย ไปยังไง
ไปนะลูก
ตอนนี้
แล้วมึงแน่ห้องไหน
ไม่สนใจใคร ไปเข้าไปมึงในห้องแล้วลูกไป
ว่า
เอาไปมันก็ห่างไปลูกไป
ไป
อย่างมันดัง
หนาไหม
เอาไปหาแม่บีไป
พุ่น พุ่นก็ฉันไปนอนเปพุ่นไป
กินไก่ เค เอฟ ซี ไปไปกูได้สิไปร้อยเอ็ดไป คอยม่วงก็ได้ปะ
อืออืออือ
ไม่เขานะ เออ
ปั่นแล้วนะ
อืมนะ หวานอืม ปัง
รับแต่เติม
นี่
เปิด
ไปไหนก็
บ่ถึง
เอาไก่มาไหม
ไปมาลูก
ไก่ หนึ่งหนึ่ง
อืมเจ้า
อืม
เจ้า
มึงไป จังหัน ปัจจุบันตะหน่อยตื่นมาท่าน ว่ามีเป็นนวลเฮ็ดกับเขาตะหน่อยก็ซื้อมาไว้ซื้อ แอปเปิลซื้อขนมมาไว้ให้เพิ่น เอาเป็นนวลไปเอ่ยน้ำซอง
เพิ่นอยู่บ้าน อยู่ละเอียดเพิ่นสันเขา
เศร้า
เศร้าโพด
บอกก็อยู่คนอยู่คนมัน
บ่คืออยู่เรื่อง
อืม
อยู่เรื่องสวย เอ็ดโมงกว่าๆนี่เพิ่น
อยู่นี่เฮ็ดท่านกับท่านเนี่ยหกโมงมันก็ลุกแล้ว
หกโมงกว่านี่เพิ่นก็ย่างออกบิณฑบาตเพิ่น
เราบ่ได้ไปบิณฑบาตบ่เพิ่นเรื่อง
ไปไป
ไป
เพิ่นเรื่องนะ
อืม
พุ่นละ
ไปเนาะ
เราก็บิณฑบาตคือกันนะติ
ลืมฝากด้วย
อิ่มบ่ลูก
บิณฑบาตคือสิ สวย
แต่บ่สวยได้ล่ะ
บ่บ้านเพิ่นอือ
บ้านเขาเจ้าบ้านใหญ่เนาะ
บ้านโอ้
ก็คือบ่แก่จั่งซี้ล่ะ
อืมอืม
ตัวเขาเจ้า
บ่แก่ก็สวย
ตัวเราสิย่างอ้อม
สวย
บ้านเฮามัน
เนาะ
มีบ้านเฮาน้องเท่า
เช้า
เจ้า
เพิ่นย่างเส้นกลางแล้วเพิ่นก็มาแยกกันไป ทิศใต้ทิศเหนือนะ
อืม บ้านเฮาเช้า
พอบ้านใหญ่เนาะ
แม่น
น้องคุณเจ้า
ไปไปไปเสียงของในวัดนี่ไปเจ็ดเน่าหัว
ว่าถ้าแม่นอ้อมบ้าน เก้าโมงกับบ่ได้นะ
บ้านไงเพิ่นเพิ่นแยกกันไป
อืมบ้านไง
แยกซอย มือหนึ่งซอยนี่มือหนึ่งซอยนี่
ก็บ้านเฮาล่ะ
อืม
บ่เพิ่นย่างเข้ากลางแล้วก็
อ้อมเลยเลย
คนละฝั่งนะ
ย่างเขาเส้นบ้านเลย
เส้นกลางนะ
ไม่ยินนึก
อืม
ย่างเขาเส้นบ้านแล้วมันก็ออกมาออกไปไปเส้นเขาตรงไหน
กินข้าวลุง
กินข้าว อืมแกงเห็ดแซ่บครับ
แต่มีใครมาแดงสิแซ่บไร
โอ้ย
แม่งไปเหยาะอยู่หันบ่ไข่บ้าน
อืม เขาเจ้าไปหยอ ไม่ ถือฝนในอย่างจอแจงหมดเนาะถือฝนเนาะ
โอเคพี่น้องแซ่บข้าวเอ้ยกินข้าวนำกันแซ่บๆครับกับยำมาเช้ากับแกงเห็ดวิธีเห็ดก็ง่ายๆ
ง่าย
กับป่นปลาทู สุดยอด อืม สมาชิกบ่หลายหมื่น จักไปใส่หมด ลุงใดไปเฮ็ดงาน
โอ้เขาเจ้า ไปเมืองโลงป่าที่ไหนบุ
เขาเจ้าอยู่โรงปลาน้องลำไส้
อยู่บ้าน
ครับผมไปก่อนไปก่อน
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ครับผม